จีนครั้งแรก
จริงครั้งแรกใช่ครับ
ใช่ไหมเป็นยังไงบ้างตื่นเต้นแค่ไหน
โหแบบ คือใจเต้นแบบตุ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 บเลยอะเพราะว่า
เออ
คือซ้อม มีเวลาซ้อมน้อยด้วยแล้วก็เป็นครั้งแรกที่แบบ
เออ
ร้องสดเพลงจีนด้วยอะไรเงี้ยก็ตื่นเต้นมากครับ
อืม มันกดดันอะไรบ้างที่เราแบบว่าที่เราคิดว่าเราตื่นเต้น
คือกลัวลืมเนื้อแล้วก็กลัวแบบกลัวลืมเนื้อกลัวพูดไม่ชัดอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ว่าก็คือ
<laughs> โอเค เออ
จังหวะนั้นเราก็แบบโอเคมั่นใจในสิ่งที่เราซ้อมมา
อ่า
ก็ทำให้เต็มที่อะไรเงี้ย
แต่วันนี้แฟนๆจีนก็เยอะเลยนะ
ครับใช่งานจีนไงงานจีนใช่ใช่ก็ไม่รู้ว่าโอเคหรือเปล่าก็หวังว่าจะโอเคเดี๋ยวไปรอดู
<laughs> เออ เออ
feedback
เราใช้เวลาซ้อมนาน
ก็ มีเวลาซ้อม3 วันนะครับ
โอ
แล้วก็เลยใช้วิธีการท่องจำไปเลย
้ อืม
แบบว่าเช้ากลางวันเย็นเช้ากลางวันเย็นอะไรอย่างเงี้ยเออแบบใช้เวลา
อืมแต่เพลงนี้เขาบอกว่ายากมากแต่เราก็ทำมันออกมาดี อืม
ผมภูมิใจในตัวเองมาก <laughs> ผมโล่งแล้วตอนนี้ใช่คือคำควบกล้ำอ่ะมันจะซับซ้อนนิดนึงแต่
เออ
คือผมชอบเพลงนี้เพราะมันเพราะแล้วก็ความหมายมันค่อนข้างที่จะแบบกินใจดี
อืมอืม อืม
ก็เลยแบบเออสู้เอาวะเพลงนี้แหละอะไรเงี้ยครับ
อืมจริงๆอะเออ
คือผมอะเรียนศิลป์จีนแต่ผมอะคืนครูไปประมาณหนึ่งละ
อ่า
<laughs> ก็เลยแบบว่าโชคดีที่ยังมีแบบ เขาเรียกว่าความเคยชินเกี่ยวกับเรื่องพินยินบ้างอะไรเงี้ยใช่ครับ
อ่า อืมแต่สำเนียงอะไรก็ได้
ได้ไหม
ให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่เมื่อกี้
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แต่จำเนื้อค่อนข้างมั่นใจว่าไม่พลาดเนื้อเออก็รู้สึกดีใจกับตัวเอง
<laughs> อ่า อ่าแฟนๆจีนฟังรู้เรื่องแน่นอนที่เราร้องเมื่อกี้
แน่นอน
<laughs>
หรือเปล่า <laughs> แน่นอนแหละโอเคโอเคครับ
เออ
น่าจะรู้เรื่องครับ
อืมเอาพูดถึงหนังเราหน่อยเป็นไงบ้าง
ครับก็คุณชายเนาะก็ฉายไปแล้วประมาณกี่อาทิตย์อะ 2 อาทิตย์ไหม2-3 อาทิตย์เนาะก็ดีครับดี feedback โอเคนะสำหรับคนใกล้ตัวที่ไปดูมาแล้วอะไรเงี้ยใช่ดีใจ
เออ อืมจริงๆเขายกให้เราเป็นพระเอกภาพยนตร์ <laughs> กลายเป็นติดภาพแบบว่าโอ้โหน้องจำต้องภาพยนตร์เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับไม่ขนาดนั้นหรอกคือผมเป็นนักแสดงมากกว่าใช่ก็จริงๆได้ทุกแบบเลยแต่ว่าช่วงเนี้ยมีโอกาสทางด้านภาพยนตร์มามากกว่าอะไรเงี้ยก็เลย
เออ เออ
เห็นในภาพยนตร์มากกว่าครับ
ตอนแรกเราคิดไหมว่ากระแสมันจะดีขนาดนี้
อืม
ผมไม่ได้คิดเลย คือจริงๆอ่ะตอนแรกดูบทก็คิดว่ามันน่าจะสนุก คนไทยน่าจะชอบ น่าจะเข้าใจง่าย เพราะว่าเกี่ยวกับละครไทยด้วยอะไรเงี้ยครับก็
อืม
แต่ก็กระแสตอบรับดีเกินคาด ใช่ครับใช่
อืม
พระเอกกี่ร้อยล้าน
อะไรนะครับ
คาดหวังกี่ร้อยล้านดี
โอ้โหยอย่าไปคาดหวังดีกว่า
เอ อ
คือแต่ว่าเชียร์ให้ทุกคนไปดูเยอะๆ หวังว่าทุกคนจะชอบ ใช่ครับ
อืมอ่ะพูดถึงปีนี้ผลงานจะมีอะไรให้ได้ชมบ้าง
ผลงานปีนี้เหรอครับ ก็ปีนี้มีปล่อยเพลงเป็นเขาเรียกว่าซิงเกิลแรกในฐานะศิลปินเดี่ยวแล้วกัน
อ่า โอ้
ชื่อเพลง Night Sky ครับ ก็อยากจะฝากทุกคนไปฟังด้วยใน Music
อืม ได้ฟังตอนไหน
ครับ ปล่อยไปแล้วปล่อยไปแล้ว
ปล่อยไปแล้วเอาเป็นยังไงบ้างพี่แดง
ดีนะ คนบอกว่าชอบ แต่ว่าส่วนตัวผมชอบอยู่แล้วไง เป็นเพลงสไตล์ที่เราชอบอยู่แล้ว
เออ
เป็น R&B Lo-fi นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เออจริงๆเรามีเทคนิคการร้องเพลงที่ค่อนข้างยากเหมือนกันนะ
มันเป็นแบบเขาเรียกว่า taste ฟังเพลงไม่เหมือนคนอื่นแล้วกัน
เออมันคือความชอบใช่ไหมแบบว่าแนวที่เราร้อง
ใช่ใช่เป็นความชอบคือแบบเราชอบฟังพวกป๊อป R&B อะไรอย่างนี้อยู่แล้วนนทนนท์ต่างๆก็จะแบบ ก็มีการ apply มาใช้บ้างอะไรเงี้ยในแบบของผมเองอะไรเงี้ยครับใช่ก็
อืม อืม อย่างรอบนี้จะเป็นอัลบั้มเลยไหมหรือว่า
ไม่แน่ใจแต่ว่ามีมากกว่าหนึ่งเพลงแน่นอนใช่
เออ อ่าแสดงว่าเพลงต่อมากำลังทำหรือว่ากำลังจะปล่อย
กำลังทำอยู่ครับกำลังทำอยู่
อ่าขั้นตอนไหนแล้วตอนนี้
ขออุบอิบไว้ก่อนละกันแต่ว่าเดี๋ยวจะได้ฟังในไม่ช้านี้แน่นอน
<laughs> เออ เออ
มันแตกต่างจากเดิมไหม
แตกต่างจากเพลงแรกไหมเหรอ
อืม
อาจจะมีความ upbeat ขึ้นมาหน่อยแล้วก็เป็นเนื้อหาที่เข้าใจไม่ยาก
อ่า
แล้วก็อาจจะมีสอดแทรกภาษาอังกฤษเข้ามา เออ
เออ
ใช่ใช่
มันเนื้อเพลงเป็นภาษาอังกฤษด้วย
เนื้อเพลงเป็นภาษาอังกฤษด้วย ใช่ เดี๋ยวให้รอฟังดีกว่าเดี๋ยวรอติดตามฟังดีกว่าใช่ครับใช่ครับ
เออ เออหรือว่าร้องครึ่งเพลงภาษาไทยอีกครึ่งเพลงอังกฤษล้วน
หรือจะมีจีนเข้ามาหรือเปล่า
เออ หรือเออ
<laughs> เออเดี๋ยวต้องรอติดตามใช่ใช่ครับ
เออ โอเค เรียบร้อยจ้า
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ